รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 22 สิงหาคมครับ พ่อแม่พี่น้องครับสถานการณ์ฟ้าฝนตอนนี้ก็ยังมีตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ วันนี้ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงเตือนอยู่นะครับว่า จากการที่มีร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านตอนบนของประเทศนะครับ แล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาเสริมด้วยเนี่ย ลักษณะแบบนี้ จะทำให้มีฝนตกทั่วทุกภาคเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานตอนใต้ของเราเนี่ย จะมีโอกาสฝนตกถึง80%ของพื้นที่นะครับ ก็หมายความว่าเกือบเต็มพื้นที่ของภาคอีสานตอนล่างของเราเลยรวมถึงจังหวัดอุบลราชธานีของเราด้วยในวันนี้นะครับแล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปวันสองวัน ซึ่ง ฝนชุดนี้เนี่ยก็ มีผลกระทบทำให้เกิดมีฟ้าฝนตกมาตั้งแต่ ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับต่อเนื่องมาก็ทำให้สถานการณ์ น้ำในลำน้ำต่างๆของในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย ก็เริ่มมีระดับน้ำที่สูงขึ้นเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้กองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับก็มี ประกาศฉบับที่31ล่าสุดเลยนะครับออกเมื่อวานนี้เอง เตือนให้พื้นที่ ที่มีความเสี่ยงน้ำหลากน้ำท่วมฉับพลันเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำสายหลักต่างๆหรือแม่น้ำสาขาต่างๆเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในช่วงที่มีฝนตกก่อนหน้านี้ก็ดี ช่วงที่กำลังจะตกวันนี้พรุ่งนี้อยู่ก็ดีเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ มีระดับน้ำล้นตลิ่งได้ บางแห่งจะเป็นน้ำหลากได้เช่นเดียวกัน โดยเขาระบุเลยนะครับในประกาศฉบับนี้เนี่ย ระบุว่าในลุ่มน้ำป่าสักลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูล แล้วก็ระบุลุ่มน้ำแล้วก็ระบุพื้นที่เลยนะครับ อุบลราชธานีของเราก็ถูกระบุอยู่ในประกาศฉบับเมื่อวานนี้ด้วยนะครับของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติว่า ลุ่มน้ำชีของเรานะครับก็ต้องระวังในพื้นที่อำเภอเขื่องในแล้วก็อำเภอเมืองด้วยนะครับ ที่ลุ่มแม่น้ำชีมาบรรจบ กับแม่น้ำมูลของเรา ก็จะมีพื้นที่เกษตรบางส่วนพื้นที่ชุมชนบางส่วนนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในน้ำล้นตลิ่งในรอบนี้นะครับ รวมถึงในประกาศก็ยังระบุถึงลุ่มน้ำมูลนะครับลุ่มน้ำแม่น้ำมูลเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอวารินชำราบ อำเภอสว่างวีระวงศ์ เหล่านี้ก็ต้อง มีการเฝ้าระวังไว้ด้วย รวมถึงลำเซบกด้วยนะครับระบุถึงลำเซบกที่มีอำเภอม่วง30อำเภอดอนมดแดงอำเภอตาลสุมด้วยนะครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังด้วย ลำโดมใหญ่นะครับที่อำเภอน้ำยืนอำเภอนาจันหลวยบุญทลิกเดชอุดมนาเยีย แล้วก็พิบูลมังสาหารก็ยังเป็น ลำน้ำสาขา ที่มี ปริมาณน้ำสะสมในพื้นที่รับน้ำจากการที่ฝนตกเนี่ย น้ำก็จะทยอยไหลกลับลงมาในลำต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ไหลมารวมกันทำให้สองข้างตลิ่งเนี่ยระดับน้ำก็จะสูงขึ้นน้ำอาจจะล้นตลิ่ง เขื่อนต่างๆเขาก็ มีการเฝ้าระวังแล้วก็อาจจะปล่อยน้ำ เพิ่มขึ้นนะครับผมตรวจสอบตัวเลขดู เมื่อวานนี้แล้วนะครับทุกเขื่อนเลยก็จะมีการปล่อยน้ำในอัตราที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเพิ่มขึ้นทยอยเพิ่มขึ้น เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อปลายน้ำเนี่ย ให้น้อยที่สุดนะครับแต่ยังไงก็ต้องมีการปล่อยให้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่า ปริมาณน้ำในแต่ละเขื่อนที่น้ำไหลลงเนี่ย มีค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าฝนตกทั่วทุกพื้นที่เลยนะครับพ่อน้องครับ นี่คือ ข้อมูลที่ กองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับ ซึ่งก็เป็นผลให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางนะครับ ก็ได้มีหนังสือแจ้งเตือนมาเช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็ต้องให้มีการติดตามสถานการณ์ ฝนฟ้าอากาศ ติดตามสถานการณ์ระดับน้ำนะครับแล้วก็ติดตามการแจ้งเตือนของทางราชการ พร้อมกับกำชับให้ทุกฝ่ายเนี่ยเตรียมพร้อมเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยต้องพร้อม บุคลากรต่างๆต้องมีความพร้อม 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจังหวัดก็ได้มีการ ประชุมแล้วก็ซักซ้อม แล้วก็ได้มีการกำชับในช่วงสัปดาห์ปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เมื่อวัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับได้มีการ ซักซ้อมกันในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในลำดับต่อๆไปนะครับที่พอระดับน้ำสูงขึ้นเนี่ยก็มีการ เตรียมการกันอยู่ ในขณะนี้ระดับน้ำของแม่น้ำมูลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่ สถานีที่เราใช้เป็นสถานีอ้างอิงนะครับก็คือที่เทศบาลนครอุบลเลยที่สถานี M7 ก็มีระดับ111นะครับ111เนี่ยถือว่าเป็นระดับที่ ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะ เตรียมการต่างๆอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูง ซึ่งประมาณอีก1เมตรเท่านั้นเองนะครับก็จะ สูงเท่ากับระดับการป้องกันของฝั่งวารินชำราบนะครับ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยไหลล้นเข้าไปใน กำแพงป้องกันน้ำท่วมนะครับแล้วก็จะเข้าสู่พื้นที่ต่างๆซึ่งการ อพยพหรือการ ตรวจสอบเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีการสั่งการไปนะครับ ซึ่งผลกระทบขณะนี้เนี่ยก็ถือว่าได้รับผลกระทบกันค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชุมชนวังแดง ชุมชนวัดบูรพาราม1วัดบูรพาราม2วัดบูรพาราม3นะครับแล้วก็ศาลากลางบ้านดู แล้วก็หลังโรงเรียนเยาวเรศ3นะครับ ซึ่งก็จะเป็นชุมชนที่ บางครัวเรือนต้องขนของอพยพออกมาก่อน เพราะว่าน้ำก็เริ่มขึ้น มาเข้ามาในที่พักอาศัยแล้วนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสัก26ครัวเรือนณขณะนี้ เป็นจำนวนคนก็100กว่าคนนะครับที่ จำนวนต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาอยู่ใน 4-5 ที่ที่เป็นจุดพักพิงนะครับก็ ในชุมชนต่างๆก็มีการเตรียมการทั้ง ของทางเทศบาลทั้งนครอุบลและก็เทศบาลวาริน ซึ่ง นอกเหนือจากพื้นที่ชุมชนคนที่ได้รับผลกระทบเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยนะครับ ในพื้นที่เกษตรนะครับผมก็ได้ให้ทุกอำเภอได้ติดตามสถานการณ์แล้วก็แจ้งเตือนเฝ้าระวังในพื้นที่ต่างๆก็ขณะนี้มีรายงานเข้ามาเนี่ย7อำเภอด้วยกันนะครับที่ มีน้ำ ระดับน้ำสูงขึ้นท่วมถึงพื้นที่เกษตรต่างๆที่ได้รับความเสียหายนะครับ ใน7อำเภอนี้ก็ร่วมหมื่นกว่าไร่ด้วยกันนะครับ ซึ่งขณะนี้ทาง หน่วยงานเกษตรนะครับเกษตรอำเภอเกษตรตำบลเนี่ย ก็อยู่ระหว่างการที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะต้อง มีการช่วยเหลือเยียวยากันใน หลังจากที่ น้ำลดลงไปแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมการเอาไว้นะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป ในพื้นที่ชุมชนต่างๆเนี่ย เต็นท์พระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับ แล้วก็เต็นท์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ได้ลงไป กางในจุดที่เป็นจุดพักพิงจุดให้ความช่วยเหลือต่างๆนะครับ ซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ถือว่า ทางท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครเทศบาลเมืองต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะเรียกว่ารู้จุดเลยนะครับว่าระดับน้ำแค่นี้กระทบตรงไหนอย่างไรจะต้องตั้งเต็นท์อย่างไรคือเรียกว่าเป็น แผนประจำเลยนะครับที่เตรียมการ เพียงแต่ว่าผมได้ แจ้งไปในทั้งเทศบาลเมืองวารินด้วยนะครับเรียนกับท่านนายกไปว่า ก็คงต้องเตรียมให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะคาดว่า ระดับน้ำจากนี้ไปสัก 2-3 วันนี้เนี่ยระดับน้ำจะค่อนข้างขึ้นเร็วนะครับเพราะว่า ปริมาณน้ำที่สะสมเนี่ยค่อนข้างมาก ระดับน้ำค่อนข้างขึ้นเร็ว ในทางบริหารจัดการเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ย เขื่อนต่างๆเนี่ยมีการประสานงานติดต่อกันโดยตลอดนะครับเขาจะไม่ปล่อยน้ำชนิดที่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับจะค่อยๆรักษาระดับแล้วค่อยๆปล่อยมาเพื่อที่ให้ระดับ ของน้ำในลำน้ำในตอนล่างลงมาโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยจะได้ไม่ขึ้นสูงมากนะครับจะได้สอดคล้องกับการระบายลงแม่น้ำโขง ใน มาตรการที่2ก็ในเรื่องของการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ทางสำนักชลประทานที่7เนี่ยที่ เตรียมการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่สะพานอำเภอพิบูลมังสาหารเนี่ย ก็ได้ลงไปประกอบทุ่นแล้วก็มอเตอร์ครบ100ตัวแล้วนะครับเป็น100เครื่องด้วยกัน ก็วางทุ่นวางมอเตอร์กันครบเรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการประกอบตู้ควบคุมแล้วก็การเดินระบบไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าประมาณสัก 3-4 วันนี้เสร็จนะครับแล้วก็จะเริ่มเดินเครื่องได้ เครื่องผลักดันน้ำอันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผลในการช่วยให้เพิ่มความเร็วของน้ำเพราะว่าน้ำที่อำเภอพิบูลมังสาหารที่สะพานบริเวณนั้นเนี่ยก็จะติดอยู่ที่แก่งสะพือนะครับซึ่งเป็นโขดหินธรรมชาติใหญ่ ที่อาจจะทำให้ระดับน้ำหรือความเร็วของน้ำเนี่ย ชะลอตัวลง และทำให้น้ำเนี่ยไหลลงแม่น้ำโขงเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าที่ควรจะไหลเข้านะครับ ดังนั้นเนี่ยการเพิ่มความเร็วของน้ำโดยการผลักดันน้ำไปเนี่ยก็จะทำให้น้ำ วิ่งเร็วขึ้น การระบายก็เร็วขึ้นนะครับปริมาณที่อยู่อั้นอยู่ด้านบนก็จะลดน้อยลงด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ จะเริ่มเดินเครื่องภายใน 3-4 วันนี้แหละครับน่าจะประกอบเสร็จเพราะว่าก็ค่อนข้างงานเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเครื่อง100เครื่องลงไปเป็นทุ่นเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่มีตู้ควบคุมต่างๆเนี่ยก็ เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งรัดดำเนินการตรงนี้อยู่เลยนะครับเพื่อให้มีการ เพิ่มความเร็วของน้ำให้มากขึ้นนะครับ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของเทศบาลเมืองวารินเนี่ยนะครับ ก็ มีการเตรียมการเพราะว่า อีกระดับประมาณ1เมตรเนี่ยจะมีผลกระทบค่อนข้างมากนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ขณะนี้ชุมชนบงมั่งชุมชนเกตแก้วต่างๆเนี่ยก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำทั้งขนาด12นิ้ว2เครื่องนะครับอันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำของ เขตป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต3นะครับแล้วก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสูบน้ำได้แล้ว แล้วก็เครื่องใหญ่เครื่องหนึ่งของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ก็กำลังติดตั้งอยู่เป็นเครื่อง30นิ้วเลยนะครับใหญ่2เท่า3เท่าของเครื่องของปภ.เลยนะครับก็เป็นเครื่องใหญ่ขณะนี้อยู่ระหว่างติดตั้งอยู่เดี๋ยววัน2วันนี้น่าจะเดินเครื่องได้ นะครับโดยติดตั้งที่ประตูน้ำวัดเสนาวงศ์ครับ ซึ่งเป็นเครื่องสูบน้ำที่จะช่วยฝั่งวาริน ก็เช่นทุกปีนะครับต้องติดทั้ง3ตัวนี่แหละครับตัวใหญ่1ตัวแล้วก็12นิ้วอีก2ตัว ก็เรียกว่า12นิ้วก็ใหญ่แล้วนะครับมี30นิ้วอีกตัวหนึ่งที่ จะเร่งการระบายเพื่อที่จะให้ ความเดือดร้อนในบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำมูลของเราเนี่ยนะครับในฝั่งวารินเนี่ยซึ่งอาจจะมีระดับน้ำพอสูงขึ้นเนี่ยน้ำก็จะไหลเข้านะครับก็จะต้องมีการ สูบน้ำเพื่อช่วย ทำให้ระดับน้ำ ไม่กระทบมากนะครับเสียหายให้น้อยที่สุด แล้วก็การช่วยเหลือนะครับพ่อแม่น้องครับในพื้นที่ อำเภอต่างๆก็ต้องเฝ้าระวังนะครับผมสั่งการให้ทุกอำเภอ เร่งรัดในการที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ตรวจสอบพื้นที่ต่างๆที่อาจจะมีความเสี่ยง แล้วรวมถึงการ สร้างช่องทางการติดต่อเลยครับสำคัญมาก ในเขตเทศบาลไม่ว่านครเขตเทศบาลเมืองเนี่ย จะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ที่มีเจ้าหน้าที่รับ 24 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวัน เสาร์ที่ผ่านมาก็ มีการทดสอบระบบเล็กน้อยนะครับพอดีผมได้รับแจ้งจากประสานจากทางเครือข่ายนะครับอุบลคอนเน็กแบบประสานผมมาเมื่อตอน 7 โมงเช้ากว่าๆเนี่ย ว่ามีขอ ครอบครัวที่ขอความช่วยเหลือนะครับเพราะออกจากบ้านไม่ได้ เด็กก็จะไปสอบ ที่โรงเรียนด้วยนะครับ ก็ขอความช่วยเหลือมา ผมก็ไปประสานไปยังศูนย์ ที่เป็นศูนย์บัญชาการแล้วก็ศูนย์บัญชาการก็แจ้งกลับไปที่เทศบาลนครเทศบาลนครก็ส่งรถไปรับพร้อมคนขับรถเรียบร้อยเลย ไม่กี่นาทีแล้วครับ คนขับรถพร้อมกับ น้องนักเรียนก็ได้ขึ้นอยู่บนรถแล้วก็ไปส่งโรงเรียนทันเวลาการสอบพอดีอันนี้นะครับเป็นตัวอย่าง เล็กๆที่เห็นว่าการเตรียมความพร้อมของ ส่วนราชการต่างๆที่จะต้องช่วย ไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนลักษณะแบบใดนะครับต้องมีความพร้อมเลย นะครับซึ่ง ช่องทางในการติดต่อนี่ก็จะสำคัญมาก ผมก็เลยให้ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดทางเทศบาลก็ดีทางท่านนายอำเภอก็ดีเนี่ย ได้มีการทำเป็นเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับเบอร์ท่านนายอำเภอเบอร์อะไรเบอร์ปลัดที่ดูแลเรื่องของ ความมั่นคงนะครับ ผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เบอร์อะไรเป็นเบอร์มือถือโทรได้24ชั่วโมงเลย ซึ่งนายอำเภอก็ ผมก็ได้กำชับให้นายอำเภอเอาเบอร์เหล่านี้เนี่ย24ชั่วโมงเนี่ย ใส่ในมือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยไว้ให้หมดเลยนะครับ เกิดเหตุความเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือของพ่อแม่พี่น้องเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่เป็นความเดือดร้อนจากภัยเรื่องของอุทกภัยเนี่ยหรือเดือดร้อนใดๆก็ตามเนี่ยนะครับก็สามารถโทรศัพท์ แจ้งถ้าพ่อแม่พี่น้องจำเบอร์อะไรไม่ได้เนี่ยก็ พยายาม ติดต่อกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อนผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อนเขาจะมีเบอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถติดต่อตรงไปยัง หน่วยที่ให้ความช่วยเหลือได้คือท่านนายอำเภอนะครับแต่พื้นที่จะเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็นอกจากจะมีเบอร์ของแต่ละอำเภอแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็เผยแพร่ไปทั้งหมดนะครับโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้า พ่อแม่พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านใดยังไม่มีเบอร์สายด่วนของท่านนายอำเภอหรือปลัดฝ่ายความมั่นคง หรือเบอร์กลางของอำเภอที่คอยแจ้งรับเหตุแจ้งเหตุเพื่อประสานไปยังหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ถ้าเกินกำลังก็แจ้งมาประสานมาที่จังหวัดต่อไปเนี่ย ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ก็รีบติดต่อท่านนายอำเภอนะครับผมกำชับไว้แล้วนะครับว่าจะต้อง นำเบอร์เหล่านี้ซึ่งผมมีตารางไว้อยู่แล้วนะครับส่งให้กับ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ในทุกคนเลยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นช่องทาง ถ้าเรื่องใดที่ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ได้ ท่านนายกกับขั้นกำนันก็ลงไปแก้ก่อนเลยนะครับเกินความสามารถก็ร้องขอมาที่ท่านนายอำเภอ นายอำเภอก็จะมี หน่วยงานต่างๆลงไปสนับสนุนช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนย้ายของยกขึ้นที่สูงต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็ต้องการสื่อสารนี่สำคัญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าสื่อสารได้เร็วความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็จะถูกแก้ได้เร็วด้วยนะครับ อันนี้ก็ อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องติดต่อใครไม่ได้อย่างไรในกำนันผู้ใหญ่บ้าน จะมีเบอร์ทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเบอร์กลางของจังหวัดด้วยนะครับโทรได้24ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ถ้าติดต่อใครอะไรไม่ได้จริงๆด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่มีเบอร์กลางจังหวัดครับ1784ครับเบอร์4ตัว1784โทรมานะครับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดเนี่ยรับสาย24ชั่วโมงนะครับแล้วก็พร้อมที่จะประสานงานใน ทุกมิติเลยนะครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับ ผลกระทบความเดือดร้อนนะครับในช่วงที่มี สถานการณ์ดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ระดับน้ำผมก็มีการประเมินร่วมกับหน่วยงานที่เป็น หน่วยงาน เจ้าของสถิติข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ประเมินกันว่าวันสองวันนี้เนี่ยระดับน้ำค่อนข้างจะขึ้นเร็ว แล้วก็ชุมชนต่อไปที่ต้อง ระวังเพิ่มเติมไม่ใช่ต้องระวังเลยครับต้องเตรียมการอยู่แล้วนะครับท่าน นายกเมืองนายกนครอุบล นายกวารินเนี่ย ได้รับทราบ ข้อมูลพื้นที่ต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วแล้วก็วันนี้เตรียมการแล้วนะครับแต่ว่าแจ้งมายังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุมชนโรงเรียนเบญจมะนะครับชุมชนวัดป่าแสนอุดม ชุมชนพนมหนึ่ง หรือถ้าฝั่งวารินเนี่ยไม่ว่าชุมชนหาดสวนยานะครับท่ากอไผ่ชุมชนดีงามต่างๆเนี่ยก็ ต้องเฝ้าฟังสถานการณ์แล้วก็ถ้าระดับน้ำอย่างไรเนี่ยท่านคงมีข้อมูลอยู่บ้างจากปีก่อนๆนะครับ การขนย้ายของให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะทำให้ความเสียหายเดือดร้อนเนี่ยก็น้อยลงนะครับก็ให้วางแผนประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าวันสองวันนี้ระดับน้ำค่อนข้างเร็วนะครับพ่อแม่น้องครับ ในเรื่องอุทกภัยต่างๆเนี่ยนะครับก็ ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ต้อง รับ ฟังการเตือนข้อมูลต่างๆจากผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับซึ่งขณะนี้ก็เตรียมความพร้อมกันทั้งหมดเลย ในส่วนของพื้นที่เกษตรที่อยู่รอบอำเภอต่างๆใน บริเวณพื้นที่เกษตรที่อาจจะไม่ใช่บ้านพักอาศัยนะครับ ก็ท่านก็แจ้งข่าวคราวให้ กำนันผู้ใหญ่บ้านรับทราบจดเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเกษตรอำเภอเกษตรตำบลก็จะมา รวบรวมข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลกันเพื่อให้ความช่วยเหลือในโอกาสต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เรื่องของน้ำล้นฝั่งล้นตลิ่งขึ้นมาน้ำท่วมน้ำอะไรต่างๆกระแสน้ำไหลแรงไหลหลากเนี่ย จะ ลงไปจะไป ทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายนี่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ากระแสน้ำที่เราเห็นอาจจะเห็นว่าไหลนิดเดียวเนี่ยพอลงไปจริงๆเนี่ยเราต้านกระแสน้ำไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะครับก็ต้องระมัดระวังกันในช่วงนี้ด้วยนะครับพ่อแม่น้องครับ ในเรื่องถัดมาครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกลางนะครับซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับ ศูนย์นี้ได้มีการประชุมกันเมื่อ วันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับแล้วก็ได้มีมติ เร่งรัดนะครับในเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องของการสวมหมวกกันน็อก ซึ่งทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกลางเนี่ย เขาก็มีมติที่จะให้ทั่วประเทศเนี่ยรณรงค์พร้อมกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับพ่อแม่น้องครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยให้รณรงค์เรื่องสวมหมวกกันน็อก 100% ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เกี่ยวเข็นกันมานานครับพ่อแม่น้องครับ ประชาสัมพันธ์กันมามากกันมานานแล้วก็บางทีก็แผ่วอ่อนแรงไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องครับเรื่องของหมวกกันน็อกนี่เป็นเรื่องสำคัญ ที่ข้อมูลสถิติไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แล้ว มีความรุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากรถ มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละครับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์เนี่ยแหละ ที่เกิดเหตุมากที่สุด แล้วก็เกิดเหตุแล้วรุนแรงมากที่สุดก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละครับ แล้วก็สาเหตุก็มีทั้งขับเร็ว มีทั้งเมาสุรา มีทั้งไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับไม่สวมหมวกกันน็อกนี่จะเป็นปัจจัยหลักเลยที่เป็นปัจจัยประกอบสำคัญเลยที่ทำให้ อุบัติเหตุนั้นเป็นอุบัติเหตุรุนแรงนะครับผู้เกิดการเสียชีวิตได้ เพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยเขาก็มีการวิจัยแล้วนะครับว่า ช่วยบรรเทา ความรุนแรงของอุบัติเหตุลง เพราะว่าเวลาล้มลงไปเนี่ย ความแรงของการล้มเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถป้องกันศีรษะเราได้เลยนะครับส่วนใหญ่ศีรษะต้องกระแทกพื้น พอกระแทกพื้นนี่มามันก็ อันตรายไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่น้อยไปหามากเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายยิ่งแต่ถ้ามีหมวกกันน็อกเนี่ยมันจะช่วยให้ จาก 100% ที่โดนกระแทกเนี่ยผมว่าเหลือสัก 10-20% เท่านั้นเองจากรุนแรงกลายเป็นไม่รุนแรง จากไม่รุนแรงก็กลายเป็นไม่เป็นอะไรเลยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นเนี่ยมาตรการการรณรงค์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวจังหวัดจะมีการ จัดทำเป็นกิจกรรมต่างๆโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับทุกส่วนราชการข้าราชการทุกคนเนี่ยต้องเป็นตัวอย่าง ต้องสวมหมวกกันน็อก นะครับจะไปไหนมาไหนจะมาทำงานจะไปบ้านไปตลาดเสาร์อาทิตย์อะไรก็ตามเนี่ยต้องสวมหมวกกันน็อกเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างให้กับท่านอื่นๆด้วย ในสถานศึกษาครับในสถานพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในสถานประกอบการเอกชนนะครับ จะกำหนดให้เป็นพื้นที่สวมหมวกนิรภัย 100% ถ้าส่วนราชการไหนยังทำไม่ได้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าต้องประกาศกันให้ทราบหน่อยแล้วครับเพราะว่าคนอื่นก็ทำได้แล้วทำไมหน่วยงานนั้นถึงทำไม่ได้เลยทำนองนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องเอาจริงเอาจังกันแล้วนะตั้งแต่วันนี้นะครับเรื่องของหมวกนิรภัย แล้วก็ผู้ที่จะต้องเป็นตัวอย่างนะครับข้าราชการผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับ พ่อกำนัน ผู้ใหญ่บ้านต่างๆนะครับผู้ช่วยต่างๆเนี่ยต้องทำให้ลูกบ้านเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ไปใกล้ไปไกลแค่ไหนสวมหมวกกันน็อกครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมขอเชิญชวนเลยนะครับ ในท้องถิ่นท้องที่ใดท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ใดนะครับ ประกาศว่าหมู่บ้านของท่านเนี่ยเป็นหมู่บ้านสวมหมวกกันน็อก 100% เป็นพื้นที่สวมหมวกกันน็อก 100% เนี่ย ผมจะออกเป็นใบ ชมเชยให้เลยแล้วก็จะประกาศทยอยประกาศไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบนะครับ ก็เป็นการ รณรงค์เป็นการ ท้าทายกันเลยว่างั้นเถอะครับท้าทายกันว่าทำให้ พื้นที่ของเราเนี่ยนะครับชุมชนหมู่บ้าน เป็นพื้นที่สวมหมวกกันน็อก 100% พื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านนายกนะครับ 100% เหมือนกันนะครับรณรงค์กัน ในสถานศึกษาต่างๆเนี่ยซึ่งต้องเรื่องนี้เนี่ยคงต้องทำกันทุกๆส่วนเลยทุกๆภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นเอกชนภาค ราชการภาคประชาชนภาคประชาสังคมนะครับหรือแม้กระทั่ง ภาคเยาวชนต่างๆเนี่ย ก็ต้อง ช่วยกัน แล้วการรณรงค์สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเขาบอกว่าทั้งคนขับคนซ้อนนะครับท่านคนขับขี่คนซ้อนด้วยเนี่ย ตามกฎหมายต้องสวมทั้งสองคนเลยนะครับเพราะว่าเวลาล้มมาเนี่ยอันตรายเท่ากันเลยนะครับคนขับกับคนซ้อนเนี่ยเผลอๆคนซ้อนเนี่ยอันตรายมากกว่าเพราะไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่ๆก็ ไม่ทันระวังตัวก็ล้มไปแล้วเนี่ยนะครับอันตรายมากกว่าคนขับอีก ก็ดังนั้นเนี่ยเขาจึงกำหนดเลยนะครับว่าทั้งคนขับคนซ้อนต้องสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก 100% ครับจากนี้ไปเดี๋ยวเราช่วยกันนะครับพ่อแม่น้องครับในทุกพื้นที่เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยที่บ้านเราที่ชุมชนเราเนี่ยนะครับทำเป็นธรรมนูญหมู่บ้านกันเลยครับเพื่อที่จะให้ ทุกคนสวมหมวกกันน็อกเวลาขับขี่มอเตอร์ไซค์จะไปใกล้ไปไกลแค่ไหน ถ้าออกจากบ้านคือออกจากชุมชนหมู่บ้านเราแล้วเนี่ยถ้าสวมหมวกทุกคน ไปที่ไหนก็สวมหมวกทุกคนแหละครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ต้อง ขับเคลื่อนต้องดำเนินการกันอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตของเราเนี่ย ประเทศไทยของเราเนี่ยโอถือว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ มากติดลำดับโลกนะครับ ผมยังไม่ได้ค้นตัวเลขนะครับว่าปัจจุบันนี้อยู่ลำดับยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยติดลำดับที่1ที่2ของโลกมาแล้วนะครับมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ สูงที่สุดในโลกเป็นลำดับ2ระดับ3ก็เคยติดมาแล้วอยู่ในเลขตัวเดียวทั้งสิ้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจัดลำดับของเราเนี่ยอยู่ใน ลำดับอย่างไรนะครับในระดับโลกเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้อง รณรงค์ช่วยกันเลยนะครับไม่ใช่เพื่ออื่นใครเลยนะครับ ถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยลูกหลานเราญาติพี่น้องเราเนี่ยแหละครับก็จะได้ปลอดภัย การขับขี่ นอกเหนือจากรถจักรยานยนต์แล้วเนี่ยก็รถยนต์ด้วยล่ะครับต้องขับขี่ให้ถูกกฎถูกวินัยถูกกฎจราจรนะครับความเร็วก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าทำได้แล้วเนี่ยผมว่าความปลอดภัยในเรื่องนี้ก็จะมีมากขึ้นแน่นอนถ้าทุกคนมี ส่วนในการร่วมกันนะครับก็ต้อง ขอความร่วมมือกันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ไปเรื่องโควิดครับวันนี้สถานการณ์ก็ยังทรงๆอยู่นะครับในระดับประเทศก็ ประมาณ 2,000 คนนะครับผู้เสียชีวิต 27 คนครับเมื่อวานนี้ แล้วทั้ง 27 คนนั้นเนี่ยก็เป็น ผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนอุบลราชธานีของเราก็ยังทรงๆอยู่นะครับเมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับก็ถือว่าเป็น สถิติหรือว่าเป็นข้อมูลที่ต้อง รณรงค์ระมัดระวังกันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือการ อยู่ห่างเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ไม่ไปในที่เบียดเสียดหรือมีที่มีความเสี่ยงก็ต้องย้ำพ่อแม่พี่น้องเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ